เวลาเรานึกถึงพระสีวลีเนี่ยนะคะ ภาพที่ลอยขึ้นมาในใจคนส่วนใหญ่เลยก็คือ ภาพของพระอรหันต์ปางยืนนิ่งๆ ถือร่มสะพายบาตรเป็นภาพที่เราเห็นกันบ่อยมาก ตามบ้านตามร้านค้าจนแบบกลายเป็นสัญลักษณ์ของโชคลาภไปแล้ว
ใช่ครับ เป็นภาพจำที่ทรงพลังมาก แต่สิ่งที่น่าสนใจคือเอ่อเบื้องหลังภาพลักษณ์แห่งความโชคดีนั้นนะครับ เรื่องราวของพระสีวลีกลับซับซ้อนแล้วก็มีบทเรียนที่ลึกซึ้งกว่านั้นมากเลย มันท้าทายความเข้าใจของเราเกี่ยวกับคำว่า โชค กับเคราะห์ไปเลยครับ
นั่นคือประเด็นที่เราจะมาเจาะลึกกันวันนี้เลยค่ะ เพราะว่าเรื่องของท่านมันมีความขัดแย้งที่แบบน่าทึ่งมาก คือท่านต้องเจอกับวิบากกรรมที่เรียกว่าหนักหน่วงที่สุดรูปแบบหนึ่ง แต่ในเวลาเดียวกันก็กลับเป็นผู้ที่มีลาภสักการะมากที่สุดชนิดที่หาใครเทียบไม่ได้เลย คำถามก็คือ ความทุกข์สุดๆ กับโชคลาภสุดๆ เนี่ย มันมาอยู่ด้วยกันในคนคนเดียวได้ยังไง แล้วมันไปเชื่อมโยงกับการบรรลุธรรมของท่านได้ยังไงคะ
ถูกต้องเลยครับ เรื่องราวของพระสีวลีเลยเป็นเหมือนกรณีศึกษาชั้นเยี่ยม ในทางพุทธศาสนา ที่ทำให้เราเห็นการทำงานของกรรม แล้วก็ผลบุญที่มันเกิดขึ้นพร้อมกันได้จริง ๆ คือมันพาเราไปสำรวจว่าเอ่อไอ้ลาภยศที่เราอยากได้กันเนี่ยมันมาจากไหน แล้วที่สำคัญกว่าคือ พอได้มาแล้วเราควรจะมองมันยังไง ไม่ให้มันกลายเป็นโซ่ตรวนนะครับ
เอาละค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันที่จุดเริ่มต้นที่ไม่ธรรมดาของท่านกันเลย เรื่องที่ว่าท่านต้องอยู่ในครรภ์ของพระมารดา คือพระนางสุปวาสา นานถึง เจ็ด ปี เจ็ด เดือน เจ็ด วัน เรื่องนี้มันมันมหัศจรรย์มากเลยนะคะ คือในทางวิทยาศาสตร์มันเป็นไปไม่ได้เลย เราควรมองเรื่องนี้ยังไงดีคะ
เป็นคำถามที่ดีมากครับ เพราะมันชี้ไปที่หัวใจของการตีความเรื่องราวทางศาสนาเลย ในเชิงพุทธธรรมเนี่ยท่านไม่ได้มองเป็นแค่นิทาน แต่เป็นการอธิบายสภาวะที่เกิดขึ้นจริง จากผลของกรรมสองด้านที่ทำงานพร้อมกัน มิติแรกเลยก็คือด้านของวิบากกรรมครับ หรือผลของกรรมไม่ดี การที่ต้องทนทุกข์อยู่ในครอนที่เหมือนคุกมืดมืดอึดอัดอัดนานขนาดนั้นเนี่ยเป็นผลโดยตรงจากกรรมในอดีตชาติ ที่ท่านเคยเป็นกษัตริย์แล้วก็เอ่อได้สั่งล้อมเมืองของศัตรูไว้ทำให้คนในเมืองนั้นต้องอดอยากทุกข์ทรมานอย่างแสนสาหัสเลยครับ
อ๋อ เท่ากับว่าการกระทำในอดีตมันย้อนกลับมาส่งผลในรูปแบบที่คล้ายๆกัน คือการถูกกักขังแล้วก็เจอความลำบาก
ใช่ครับ เป็นกฎแห่งกรรมที่ตรงไปตรงมามาก แต่สิ่งที่ทำให้เรื่องนี้มันซับซ้อนขึ้นไปอีกก็คือ มิติที่สองครับ ที่มันเกิดขึ้นซ้อนกันอยู่พอดีนั่นคือผลบุญ เพราะในช่วงเวลา เจ็ด ปีที่ทรมานแสนสาหัสนั้น พระมารดาของท่านกลับได้รับลาภสักการะไม่เคยขาดเลยแม้แต่วันเดียว ซึ่งนี่ก็เป็นอานิสงส์จากบุญที่พระสีวลีเคยทำไว้ในอีกชาติหนึ่ง คือท่านเคยจัดถวายสลากภัตเจือน้ำนม ซึ่งก็คืออาหารอย่างดีเลยนะครับ ถวายแด่พระปัจเจกพุทธเจ้า ด้วยจิตศรัทธาที่แบบแรงกล้าแล้วก็บริสุทธิ์มาก
โห ประเด็นนี้ลึกซึ้งมากเลยนะคะ ที่ผลของกรรมดีกับกรรมชั่วมันเกิดขึ้นพร้อมกันได้ มันขัดกับความรู้สึกคนทั่วไปเลยนะ ที่มักจะคิดว่าถ้าช่วงไหนดวงไม่ดี ก็ไม่น่าจะมีเรื่องดีๆเข้ามาได้เลย เรื่องนี้มันบอกอะไรเราเกี่ยวกับธรรมชาติของกรรมคะ เหมือนมันทำงานแยกส่วนกันเหรอคะ
อาจจะเปรียบเทียบได้ว่า กรรมแต่ละอย่างก็เหมือนเมล็ดพันธุ์คนละชนิดที่เราเคยหว่านไว้นะครับ เมล็ดของกรรมดีก็รอวันให้ผลเป็นดอกไม้สวยๆ ส่วนเมล็ดของกรรมชั่ว ก็รอวันให้ผลเป็นหนามแหลมคม ซึ่งเมล็ดพวกนี้มันงอกขึ้นมาพร้อมกันได้ ชีวิตของพระสีวลีในช่วงแรกจึงเป็นข้อพิสูจน์เรื่องนี้ได้ชัดที่สุดเลยครับ คือร่างกายต้องทนทุกข์แสนสาหัสเพื่อใช้หนี้กรรมเก่า แต่ในขณะเดียวกัน กระแสบุญที่เคยทำไว้ ก็ยังส่งผลเป็นลาภผลมหาศาลอยู่ไม่ได้หายไปไหน
อืม เป็นปฐมบทที่บอกเราว่าชีวิตท่านถูกขับเคลื่อนด้วยพลังสองขั้วที่แรงมากๆเลยค่ะ
ใช่เลยครับ
แล้วพลังแห่งบุญนั้นก็ยังคงต่อไปเรื่อยๆเลยใช่ไหมคะ หลังจากที่ท่านประสูติออกมาแล้ว ลาภสักการะก็ยังคงหลั่งไหลมาไม่หยุด จนกระทั่งท่านออกบวชในสำนักของพระสารีบุตร พระพุทธเจ้าก็ทรงยกย่องให้ท่านเป็นเอตทัคคะ
ครับ เอคะคะ คือการประกาศยกย่องว่าเป็นผู้เป็นเลิศในทางใดทางหนึ่ง ที่เหนือกว่าภิกษุรูปอื่นๆ ซึ่งสำหรับพระสีวลี ท่านก็ได้รับการยกย่องว่าเป็นเลิศในทางผู้มีลาภมาก ความหมายก็คือไม่ว่าท่านจะไปที่ไหน ที่นั่นจะอุดมสมบูรณ์ขึ้นมาทันที ปัจจัยสี่ต่างๆ จะหลั่งไหลมาสู่ท่าน และก็หมู่คณะเสมอเลยครับ
และตรงนี้คืออีกจุดที่น่าสนใจมากเลยค่ะ คือลาภของท่านไม่ได้มีไว้เพื่อความสุขสบายส่วนตัว แต่กลับกลายเป็นปัจจัยสำคัญที่ค้ำจุนคณะสงฆ์ทั้งหมด มีบันทึกไว้เลยว่า เมื่อไหร่ก็ตามที่พระพุทธเจ้ากับคณะสงฆ์ต้องเดินทางไปในที่ทุรกันดารมากๆ พระองค์จะรับสั่งให้นิมนต์พระสีวลีร่วมเดินทางไปด้วยเสมอ
ใช่ครับ มีเรื่องเล่าในคัมภีร์ที่ทำให้เห็นภาพชัดเลยนะ เช่นครั้งหนึ่งที่ต้องเดินทางผ่านป่าที่กันดารมากๆ เป็นเวลาหลายวัน พระอานนท์ก็กังวลว่า พระตั้งเยอะจะลำบากกัน แต่พระพุทธเจ้าตรัสว่าไม่ต้องห่วง เพราะสีวลีมากับเราด้วย แล้วผลก็เป็นอย่างนั้นจริงๆ คือเหล่าเทวดาในป่าเนี้ยเนี่ยพากันเนรมิตอาหารทิพย์จัดที่พักถวายตลอดทางเลยทำให้คณะสงฆ์ทั้งหมดไม่เคยต้องอดอยากเลยแม้แต่มื้อเดียวครับ
ฟังดูแล้วเหมือนกับว่าบุญบารมีของท่านเป็นเหมือนเอ่อเครือข่ายสนับสนุนเคลื่อนที่เลยนะคะ ไปที่ไหนก็ดึงดูดความอุดมสมบูรณ์ไปที่นั่นเลย
ใช่เลยครับ ถ้ามองในภาพใหญ่ เรื่องนี้กำลังสอนเราว่า บุญในมุมของพุทธศาสนา ไม่ใช่เรื่องส่วนตัวที่จบแค่ที่เราคนเดียว แต่มันสามารถแผ่ขยายเป็นประโยชน์เกื้อกูลต่อส่วนรวมได้ ลาภของพระศรีวลีจึงไม่ได้มีไว้เพื่อสนองความต้องการของท่าน แต่ทำหน้าที่เป็นเหมือนทรัพยากรส่วนกลางของหมู่สงฆ์ในยามคับขัน เป็นการยกระดับความหมายของการมี จากเพื่อตัวเองไปสู่การมีเพื่อค้ำจุนหมู่คณะ ซึ่งมันมีความหมายกว่ามากครับ
พอฟังมาถึงตรงนี้เราก็ได้เห็นภาพของพระอรหันต์ผู้เปี่ยมด้วยบารมีด้านโชคลาภอย่างชัดเจนมาก แต่คำถามสำคัญก็คือ แล้วแก่นแท้ของเรื่องราวทั้งหมดนี้คืออะไร ซึ่งคำตอบก็น่าทึ่งมากค่ะ เพราะจุดสูงสุดในประวัติของพระสีวลีกลับไม่ใช่เรื่องโชคลาภแต่คือการบรรลุธรรมของท่าน
ถูกต้องครับ นี่คือหัวใจของเรื่องราวทั้งหมดเลย ที่หลายคนอาจจะมองข้ามไป
มีเหตุการณ์สำคัญเกิดขึ้นในวันที่ท่านกำลังจะบวชค่ะ ขณะที่พระอุปชฌาย์ซึ่งก็คือพระสารีบุตรผู้เป็นเลิศทางปัญญากำลังจะจรดมีดโกนลงบนเส้นผมของท่าน ท่านได้ให้โอวาทสั้นๆ แต่เฉียบคมมาก โดยให้พระสีวลี พิจารณาถึงความทุกข์อย่างแสนสาหัสที่เคยประสบในครรภ์มารดา
ประเด็นนี้คือจุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุดครับ ลองคิดดูนะครับ ตลอดชีวิตที่ผ่านมา ท่านอยู่ท่ามกลางความสุขสบายมาตลอด แต่พระสารีบุตรกลับไม่ให้ท่านใช้สิ่งเหล่านั้นเป็นอารมณ์ในการพิจารณา แต่กลับดึงท่านให้ย้อนกลับไปเผชิญหน้ากับความทุกข์ที่รุนแรงที่สุดในชีวิตแทน
นั่นสิคะ มันดูขัดกับความรู้สึกนะ คนส่วนใหญ่อาจจะคิดว่าการทำสมาธิเพื่อให้จิตใจสงบ ก็น่าจะนึกถึงเรื่องดีๆ เรื่องที่เป็นสุข แต่ทำไมกลับต้องไปขุดเอาความทุกข์ในอดีตขึ้นมาพิจารณาด้วยล่ะคะ
เพราะว่าความสุขสบายหรือลาภยศเนี่ย แม้มันจะน่าพอใจ แต่มันมีอันตรายแฝงอยู่ คือมันอาจจะนำไปสู่ความเพลิดเพลิน ความประมาทหรือความยึดติดได้ง่าย แต่ความทุกข์ที่มันไม่มีอะไรปรุงแต่งเนี่ยครับ คือสภาวะธรรมที่เปิดเผยความจริงของชีวิตได้ตรงไปตรงมาที่สุด และนั่นแหละครับ คือกุญแจสำคัญที่นำไปสู่ปัญญา เมื่อพระศรีวลีทำตามคำสอน ท่านไม่ได้ใช้ลาภที่ได้รับมาเป็นอารมณ์กรรมฐาน แต่ท่านใช้ทุกข์ที่เคยเจอมาเป็นเครื่องมือในการพิจารณาอย่างลึกซึ้ง
แล้วการพิจารณาความทุกข์นั้นมันนำไปสู่การเห็นแจ้งได้ยังไงคะ กระบวนการมันเป็นยังไง
พอท่านเพ่งพิจารณาลงไปที่ความทุกข์ในครั้นนั้นอย่างจริง ๆ จังๆนะครับ ท่านไม่ได้เห็นแค่อารมณ์เจ็บปวด แต่ท่านเห็นสัจธรรม หรือความจริงสูงสุด สี่ ประการ ที่เรียกว่าอริยสัจสี่ หนึ่งคือ ท่านเห็นทุกข์อย่างแจ่มแจ้งเลย การต้องทนอยู่ในที่แคบๆ มืดๆ ถูกบีบคั้นตลอดเวลา มันคือสภาพของความทุกข์ โดยตัวมันเอง สอง คือ พอเห็นทุกข์ชัดแล้ว ท่านก็สืบสาวต่อไปจนเห็นสมุทัยหรือเหตุแห่งทุกข์ ว่าความทุกข์นี้มันมีที่มาที่ไปนะ ไม่ได้ลอยๆมา มันมาจากกรรมในอดีตของท่านเอง
อืม
สาม คือพอเห็นว่าทุกข์มีเหตุ มันก็เกิดปัญญาต่อว่า ถ้าเหตุดับ ทุกข์ก็ย่อมดับได้ นี่คือการเห็นนิโรธ คือสภาวะที่สิ้นทุกข์ และ สี่ คือการที่ท่านกำลังนั่งพิจารณาความจริงเหล่านี้อยู่นี่แหละ คือมรรคหรือหนทางปฏิบัติเพื่อดับทุกข์นั่นเองครับ
โอ้โห คือในช่วงขณะของการพิจารณานั้น ท่านได้เห็นกระบวนการทั้งหมดของชีวิตที่วนเวียนอยู่ในความทุกข์ แล้วก็เห็นหนทางออกจากมันไปพร้อม ๆ กันเลย
ถูกต้องครับ ปัญญาของท่านแก่กล้ามาก พอเห็นแจ้งในอริยสัจสี่อย่างทะลุปรุโปร่งแล้ว จิตของท่านก็ปล่อยวางจากความยึดมั่นถือมั่นทั้งปวง บรรลุเป็นพระอรหันต์โดยสมบูรณ์ ในขณะที่พระสารีบุตรโกนผมเสร็จพอดี เรื่องนี้จึงสอนบทเรียนที่สำคัญมากว่า ลาภสักการะเป็นแค่ผลพลอยได้จากบุญเก่า แต่ปัญญาที่เกิดจากการทำความเข้าใจสภาวะของทุกอย่างถ่องแท้ต่างหาก คือสิ่งที่นำไปสู่การหลุดพ้นอย่างแท้จริง พระศิวลีจึงไม่เคยยึดติดหรือหลงไหลในลาภผลที่ท่านได้รับเลย เพราะท่านได้ค้นพบแล้วว่า ครูที่ดีที่สุดของท่านไม่ใช่ความสุขสบาย แต่คือความทุกข์ในอดีตนั่นเองครับ
พอฟังแบบนี้แล้วมุมมองที่มีต่อพระสีวลีเปลี่ยนไปเลยนะคะ จากเดิมที่มองท่านเป็นเพียงสัญลักษณ์ของความโชคดี ตอนนี้กลายเป็นสัญลักษณ์ของปัญญาที่เกิดจากการมองทะลุความทุกข์ไปแล้ว
นั่นคือแก่นแท้ในเรื่องราวของท่านเลยครับ
ทีนี้เราลองเชื่อมโยงเรื่องราวจากตำนานมาถึงยุคปัจจุบันกันบ้างค่ะ ทุกวันนี้ในหลายประเทศเลยทั้งไทย ลาว พม่า กัมพูชาศรีลังกา ผู้คนยังคงเคารพบูชาพระสีวลีอย่างสูงมาก ส่วนใหญ่ก็เพื่อขอพรด้านโชคลาภ การค้าขาย ซึ่งก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ แต่พอเราได้เข้าใจแก่นเรื่องราวของท่านในวันนี้แล้ว การบูชาที่แท้จริงที่สอดคล้องกับคำสอนของท่านควรจะเป็นยังไงคะ
เป็นคำถามที่สำคัญมากครับ เพราะมันจะยกระดับการบูชาจากการเป็นแค่ผู้ขอ ไปสู่การเป็นผู้ปฏิบัติตาม ซึ่งเราเรียนรู้จากท่านได้ในสองประเด็นหลักๆ เลยครับ ประเด็นแรกคือ การสร้างเหตุแห่งลาภ เรื่องราวของท่านสอนชัดเจนเลยว่า ลาภผลที่เกิดขึ้น ไม่ใช่เรื่องของโชคลาง หรือการรอคอยแบบลมๆแล้งๆ แต่มันคือผลที่มีเหตุมาก่อนเสมอ เหตุนั้นก็คือการสร้างบุญ การให้ทานด้วยจิตที่บริสุทธิ์และสม่ำเสมอ
ก็คือไม่ใช่แค่การนั่งสวดมนต์ขอพร แต่เราควรจะเปลี่ยนตัวเองจากการเป็นผู้ขอมาเป็นผู้สร้าง
ใช่เลยครับ เป็นการเปรียบเทียบที่ดีมาก คือลงมือสร้างเหตุที่ดีด้วยการให้ การแบ่งปัน การช่วยเหลือผู้อื่นตามกำลังของเรา เพราะนั่นคือการหว่านเมล็ดพันธุ์แห่งความอุดมสมบูรณ์ที่แท้จริง แล้วประเด็นที่สองที่สำคัญไม่แพ้กันเลยก็คือ การปล่อยวางในผล แบบอย่างของพระศรีวลีแสดงให้เห็นว่า แม้ท่านจะได้รับลาภผลมากมายมหาศาล แต่ท่านก็ไม่เคยยึดติดเลยหลงระเริง นี่คือบทเรียนสำหรับเรา คือเมื่อเราสร้างเหตุที่ดีจนเกิดผลดีขึ้นมา แม้ว่าจะเป็นทรัพย์สินหรือความสำเร็จ เราก็ควรใช้มันเพื่อความจำเป็นและก็เพื่อแบ่งปัน ไม่ปล่อยให้วัตถุพวกนั้นมาครอบงำจิตใจจนกลายเป็นความโลภ เพราะเมื่อไหร่ที่เรายึดติด ความทุกข์ก็จะตามมาทันที แม้ว่าเราจะมีมากแค่ไหนก็ตาม
เป็นบทเรียนที่สมดุลมากเลยนะคะ คือให้ลงมือสร้างเหตุอย่างเต็มที่ แต่ในขณะเดียวกันก็ต้องฝึกใจให้ไม่ไปยึดติดกับผลของมันด้วย
ถูกต้องครับ เพราะแก่นแท้ของความสุขไม่ได้อยู่ที่การมี แต่อยู่ที่การเป็นอิสระจากสิ่งที่มี
สรุปแล้วเรื่องราวของพระสีวลีในวันนี้ที่พาเราเดินทางจากความเข้าใจเรื่องโชคลาภแบบผิวเผิน ไปสู่ความเข้าใจที่ลึกซึ้งขึ้นเกี่ยวกับกฎแห่งกรรม และสุดท้ายก็ได้ค้นพบว่า หัวใจของเรื่องราวทั้งหมด ไม่ใช่ความมหัศจรรย์ของโชคลาภแต่คือการใช้ปัญญาในการมองเห็นคุณค่าของความทุกข์ เพื่อใช้มันเป็นหนทางไปสู่การหลุดพ้นจากทุกข์ทั้งปวง
อาจจะกล่าวได้ว่ามันคือสมการที่สมบูรณ์แบบของหลักธรรมเลยครับ บุญนำมาซึ่งลาภเพื่อหล่อเลี้ยงร่างกายและเกื้อกูลส่วนรวม แต่ปัญญาที่เกิดจากการพิจารณาทุกข์ต่างหากที่นำมาซึ่งความหลุดพ้นอันเป็นเป้าหมายสูงสุด นี่คือบทเรียนที่สอนเราว่า เราสามารถมีชีวิตที่พรั่งพร้อมได้ แต่เราต้องไม่ยอมให้ความพรั่งพร้อมนั้นมาเป็นนายบงการจิตใจเรา
เป็นบทสรุปที่ให้ภาพชัดเจนมากเลยค่ะ แล้วก็ทิ้งท้ายให้เราได้กลับไปขบคิดต่อด้วย
ใช่ครับ มีคำถามหนึ่งที่น่าสนใจทิ้งท้ายไว้ หากความทุกข์อันใหญ่หลวงในอดีต คือกุญแจดอกสำคัญที่นำพระสีวลีไปสู่ปัญญาสูงสุด มันก็อาจทำให้เราย้อนกลับมามองได้ว่า โชคร้ายหรืออุปสรรคที่เรากำลังเผชิญอยู่ในชีวิตของเราเองตอนนี้ บางทีมันอาจจะกำลังซ่อนศักยภาพที่จะมอบความเข้าใจที่ลึกซึ้งที่สุดให้แก่เราอยู่ก็เป็นได้ หากเพียงแต่เราจะลองหยุด แล้วมองมันในมุมที่ต่างออกไป เหมือนที่พระสีวลีได้ทำเป็นแบบอย่างให้เราเห็นแล้วครับ